สอง ใบคู่มือจดทะเบียนรถ สาม สำเนาสัญญาเช่าซื้อ สี่ ใบเสร็จรับเงินค่าเช่าซื้อ และใบกำกับภาษีงวดสุดท้ายพร้อมหนังสือยืนยันการชำระเงินครบถ้วนตามสัญญา
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่เจ็ด แฮ่พ่อกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ห้าหลักฐานประจำตัวผู้โอนและผู้รับโอน
เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยผู้เช่าซื้อชำระเพียงค่าธรรมเนียมคำขอห้าบาท
ค่ะกินก๋วยเตี๋ยว
และค่าธรรมเนียมการโอน หนึ่งร้อยบาทรวมเป็นเงิน
มื้อกลางวันนะคะซื้อมาจากโรงพยาบาล
หนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้นครับ หากกรณีผู้เช่าซื้อผ่อนชำระค่างวดรถหมดแล้ว
เออหล่อหล่อคนหล่อชูสามนิ้วเออ
การโอนปิดบัญชีจากสถาบันทางการเงินมายังผู้เช่าซื้อ จะได้รับการยกเว้นการตรวจสอบรถอีกด้วยนะครับสนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
อ่าพระเอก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 รู้รู้รู้ รู้คิวฮ่า
อร่อย
อืม
ข้าวเต็มข้าว
เอาข้าวไหมไม่เอาละไม่เอาข้าวละ
สนับสนุนโดยยาดมสมุนไพรตาหงไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
มาดูแม่บ้าง
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ น้ำนมถั่วเหลืองและตาซอย คุณผู้ชมครับ
พ่อกับแม่กินก๋วยเตี๋ยวมื้อกลางวันนะคะ
ขอต้อนรับชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณครับกระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องสดๆร้อนๆเลยฮะนะก็เมื่อวานนี้
ฝนตกเมาะแมะเมาะแมะ
ก็มีประเด็นนะมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมานะครับเป็นคลิปของ บุคคลประมาณสักสองสามคนคุณผู้ชมครับไปถล่มร้านไปด่าทอเจ้าของร้านขายของเล่นนะครับที่เอ่อเมกาพลาซ่าซึ่งอยู่ที่สะพานเหล็กคุณผู้ชมครับแล้วก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งของเจ้าของร้านเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ข้อความออกมานะแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะสื่อให้กับหลายๆคนได้รับทราบว่าวันนี้เขาเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่เป็นเหมือนภัยมืดของเขานะฮะวันนี้ครับคนที่มานั่งกับเรานะฮะก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาและเหมือนกับคนที่พนักงานในร้านของเขาเมื่อเท่านั้นนะฮะเรื่องนี้มันลามไปถึงยูทูบเบอร์อีกสองท่านด้วยนะครับ คนหนึ่งเนี่ยคือคุณอิ๋วเนคอสนะฮะอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือคุณแป้งซีบิง ดังมากนะทั้งสองท่านเนี่ยครับโดนสองคนโดนคู่แฝดคู่นี้ขู่ฆ่าคุณผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เราพูดคุยกันนะฮะวันนี้นะครับก็จะมีอาตงเป็นเจ้าของร้านนะครับมีคุณตี้เป็นพนักงานของร้านเป็นหุ้นส่วนนะฮะมีคุณอาร์ตเป็นพนักงานร้านนะครับแล้วก็ยังมีคุณแป้งซีบิงนะฮะมีคุณอิ๋วเนคอสนะครับมีอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับเป็นอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนแล้วก็มีคุณชูนะฮะเป็นคนที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้นะฮะสวัสดีท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห เนี่ยฮะแต่ว่าเมื่อกี้ผมอ่านข่าวไปอาจารย์เห็นแล้วนะ
ฟัง
เหนื่อยใจไหมละเอียดใจไหม
มันน่าจะอยู่ในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าทำไมต้องอยู่ในปีนั้นครับ
อันธพาลครองเมือง
โอ้ยเหรอฮะ
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครอง
เหมือนกับแดงไวเร่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
นั่นแหละ
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่คุยทางนี้ทางฝั่งของน้องแป้ง น้องแป้งนี่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังมากนะคนตามสิบเจ็ดล้านกว่าคน น้องยังโดนขู่ฆ่าอีกเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
เราไปในฐานะลูกค้าค่ะพี่หนุ่ม
ขู่ฆ่าเราด้วยนะ
ใช่ค่ะคือเราก็เดินเดินเล่นตามปกติ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันขออนุญาตตรงนี้ก่อนอาตงอาตงเป็นคนที่โพสต์ข้อความทั้งหมดออกมาแล้วก็เอาคลิปมาเปิดถูกไหมฮะเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นอาตงอาตงเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับผมเป็นเจ้าของร้านครับ
ร้านอาตงชื่ออะไรฮะ
อ่าชื่อร้านอาตงช็อปครับ
อาตงช็อปอาตงช็อปที่อยู่ที่
อ่าเมกาพลาซ่าครับ
เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะขายอะไรฮะที่นั่น
ขายของเล่นครับตึกนั้นก็จะขายของเล่นเป็นหลักครับ
อ่าเป็นอะไรนะ
ทอยครับแต่ถ้าที่ร้านผมขายเป็นของเป็นพวกกล่องสุ่มพวก art toy ครับ
อ๋อพวก art toy พวกของเล่นพวกอะไรต่างๆนานา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะลองเล่าสิ
คือเมื่อช่วงต้นปีหกห้าครับคือไอ้คู่แฝดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามาซื้อของที่ร้านแล้วก็
ไม่กลัวแล้วนะตอนนี้เรียกไอ้คู่แฝดแล้วนะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเรียกคุณวันนี้เรียกไอ้คู่แฝดแล้วนะ
ไอ้คู่แฝดเนี่ย
อ่า
มันมาซื้อของที่ร้านนี่แหละแต่ว่าพอ วันหนึ่งเนี่ยมันอยากมาเป็นลูกค้าส่งที่ร้านอย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มที่จะมาตักของจากหน้าร้านไปแล้วขอไปในราคาพิเศษเพื่อเอาไปขายต่อที่ร้านมันได้
อืม
เนี่ยครับปุ๊บอ่าแล้วพอถึงช่วงประมาณ
ร้านเขาขายอะไร
ร้านเขาตอนแรกเป็นตู้คีบครับตู้คีบตุ๊กตาครับ
ก็คือกดคีบตุ๊กตาอย่างนี้นะเป็นตู้คีบอ่าแล้วก็ตอนหลังเปลี่ยนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับแล้วแล้วแล้วตอนหลังเริ่มมาขายเป็นของแบบเดียวกัน
เป็นเหมือนของเรา
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็เลยก็เป็นคู่แข่งกัน
ใช่ครับ
อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
อ่าก็ไม่ใช่คู่แข่งครับก็เรียกว่าอ่าแบ่งกันกินแข่งกันใช้แล้วกัน
หมายถึงเขาก็มารับของของเราไปขายด้วยอ่าโอเคเข้าใจได้
ใช่ใช่ใช่ อ่า โอเคพอปุ๊บช่วงประมาณอ่ากลางปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม
อ่ามีน้องคนหนึ่งที่ชื่อ ในกายเนี่ยครับที่อยู่ในคลิป
ตรงชื่ออู้หรือในกาย
อ่าเรียกในกายได้เลยครับ
เอาในกายเลยนะอ่ะโอเคกายก็กายอาจารย์ได้นะตามข้อเท็จจริง
ครับ
ถูกไหมฮะอ่านในกายเขาพาชายคนชื่อในกายมา
อ่า คือในกายเนี่ยตอนนั้นเหมือนกับว่ามาขอทำงานที่ร้านครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ได้มีการเรียกผู้ปกครองแล้วก็มีมีคู่แฝดเนี่ยครับมาขอให้ผมรับน้องเข้าทำงาน
อืม
มาขอให้คุณรับในกายเนี่ยเข้ามาทำงานในร้านของคุณเอง
ใช่
อืม
เรื่องอะไรทำไมต้องมาขอให้คุณรับทำไมมันไม่รับเอง
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเงินเดือนที่เก่าเขาอ่ะมันไม่พอใช้แล้วเขาพอรู้เร เงินเดือนของที่นี่แล้วเขาก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าตรงเนี้ยเขาพอจะช่วยครอบครัวได้ก็เลยอยากมาทำงานที่นี่
อืม
ใครใครคือนายกายอยากมาทำงานที่นี่
ใช่ครับ
แล้ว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 คู่แฝดอะมันเกี่ยวอะไร
คู่แฝดเนี่ยก็เหมือนเป็นอ้างตนว่าฉันเนี่ยยิ่งใหญ่ในตึกนี้แล้วก็เหมือนกับว่าให้ไอ้คู่แฝดเนี่ยมาขอให้
เผือกละง่ายๆ
ครับประมาณนั้น
เออ แล้วยังไงก็พานายกายเนี่ยมา
ก็ ใช่ครับพาในกายมาขอเนาะตอนแรกผมก็
อืม
เติมไหม
ยังแบบสองจิตสองใจว่าจะรับหรือเปล่าครับแต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่งผมมา
หรือไม่ไม่ต้องเติม
ใจอ่อนจังหวะที่แม่เขามาขอ
อืม
เพราะว่าพอแม่
มันก็เติมเติมมา
แม่เขามาขอเขาก็แม่เขาก็ดูแบบ
เติมใส่พริกเผ็ดเกินนี่อร่อยนะ
สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็ดูแบบโท็รมๆอะ
ไม่เผ ด
ของพ่ออิ่มพ่อละหมดจะหมดละ
ครับเขาก็มาขอแบบ ขอแบบฝากลูกเขามาทำงาน
ข้าวไม่เอาแล้วไง
อืม
พอถึงจังหวะนั้นผมก็ใจอ่อนแต่ว่าเราก็ได้คุยกับนายกายเรียบร้อยว่า
อิ่มไปละข้าวไม่เอาแล้ว
อิ่มป่ะ
เออเรื่องความลับของร้านหรือว่าเรื่องแบบ
อิ่มเพราะว่ามันมีลูกชิ้นเพราะว่าแบบ
พฤติกรรมการอยู่ที่ร้านเนี่ย
พ่อบอกว่า
อ่า จะไม่เกี่ยวข้องกับนายแม็กไมค์นะ
พอใส่ลูกชิ้นไปแล้วเหมือน
เพราะ
อืม
อยู่เยอะ
ว่าเรา ของเราอ่ะปกติ
แม็กไมค์คือคู่แฝดคู่นี้นะ
ใช่ครับก็คือ ทำงานสามเดือนถึงจะต่อโปรใช่ไหมครับ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรสรุปคุณรับในกาย
เข้ามาทำงาน
เข้ามาทำงานอยู่ในร้านเพราะแม็กไมค์เนี่ยมาฝากคู่แฝดคู่นี้อ่ะ
ใช่ครับ
ใส่พริกแดงนี่ไงครึ่ง
โอเคคุณรับมา
ใช่ครับ
ช้อน
เพราะก็สงสารแม่ในกายด้วย
ใส่พริกป่นด้วยเผ็ดเกิน
ใช่
แล้วก็เกรงใจแม็กไมค์ด้วยก็เห็นว่ารู้จักกันอยู่
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนั้นเข้ามาแล้วยังไงต่อ
เอา
ก็หลังนั้นเข้ามาก็มีพฤติกรรมเช่นพอรู้ว่าสินค้าใหม่เข้ามาที่ร้านเนี่ยครับคู่คู่แฝดก็จะเดินมาตัดของที่ร้านอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วก็บางทีจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างบอกบ้าง
จะหมดละระวังถ้วยจะหล่น
อ่ะแล้ว
ไม่บอก
นะตา
มันเกี่ยวอะไรกับในกาย
ถ้วยจะหล่นใส่หน้าอกนะ
ก็คือในกายเนี่ยครับด้วยความเขาเป็นลูกน้องของสองแฝดเนี่ยเวลาของที่ร้านเข้าใหม่ๆครับในกายอยู่ที่ร้านตลอด
มันเลื่อนมา
ในกายเนี่ยจะรู้ว่ามีของอะไรเข้าใหม่บ้างแล้วก็ส่งสารไปต่อให้คู่แฝดนี่เพื่อให้คู่แฝดเนี่ยเดินขึ้นมาตัดของที่ร้านไปขาย
อืม มาเอาของที่ร้านไปเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ไม่จ่ายตังค์
อ่า
จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
อ่าต้องต้องบอกว่าช่วงกลางปีเนี่ยครับยังติดไม่เยอะมากแต่พอก่อนที่ในกายจะออกไปเนี่ยก็ติดหลักเจ็ดถึงแปดหมื่นแล้วครับ
อ่าโอเคไม่เป็นไรเอาเอาเป็นว่าในกายเนี่ยจะคอยส่งซิกให้กับคู่แฝด
ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยเนี่ยพี่พี่แฝดตอนนี้มีของมาแล้วอันนี้ของใหม่เว้ยมาแล้วพี่ขึ้นมาตัดเลยคู่แฝดขึ้นมาตัดปุ๊บไปไว้ในร้าน
ใช่ครับแล้วก็ขายไปก่อนเงินค่อยเคลียร์
อ่า ขายก่อนแล้วเงินค่อยเคลียร์ขายไม่ได้ก็ไม่จ่าย
ขายไม่ได้ก็แปะแปะไว้ก่อนก็
รอก่อน แปะไว้ก่อนรอไว้ก่อน
แปะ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 
พอแปะไปเรื่อยๆมันก็จากหมื่นก็เป็นสองหมื่นสามหมื่น
แปะแปะ
ดินพอกหางหมู
ใช่ครับ
อ่ะหลังจากนั้นยังไงต่อพฤติกรรมของในกาย
หลังจากนั้นก็จะมี หลักๆก็ขาดสายลาบ่อยครับก็จะมี
ขาดสาย
ลาบ่อยครับ
สายลาบ่อยอ่าโอเคไงต่อ
แล้วเมื่อแบบผมไปสืบจากคนรู้จักเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็ไอ้ที่เขาลาจริงๆเนี่ยมันมันเหมือนเขาเอาเวลาไปเที่ยวหรือว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นทั้งที่ไม่ได้ป่วยจริงไม่ได้มี
อืม
อ่าใบรับรองแพทย์ว่าป่วยจริงอย่างเงี้ย
อ่าเขาเขาลาเดือนหนึ่งมีกี่ครั้ง
อืมประมาณสามถึงสี่ครั้งได้มั้ง
เดือนหนึ่งทำงานสิบเจ็ดวันค่ะ
เดือนนึง เดือนนึงทำงานสิบเจ็ดวัน อันนี้เขาเรียกครึ่งเดือนน้อง
ประมาณ
ครับประมาณนั้นครับ
ฮะ
คือแต่ละเดือนจะจะไม่ถึงสิบสี่วัน
ทำงานครึ่งเดือนเหรอ จ้างเดือนทำงานครึ่งหนึ่ง
รับเงินเดือนเต็ม
รับเงินเดือนเต็มเงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาทอ่าก็คือหมายความว่า เดือนหนึ่งเนี่ยสามสิบวันมาทำงานเนี่ยสิบเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่รับเงินเดือนเต็ม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับเงินเดือนเต็ม
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่ออ่ะ ทำอย่างนี้อยู่นานแค่ไหน
อ๋อทำอยู่ที่ร้านประมาณสี่เดือนได้ครับ
แล้วเห็นบอกมีพฤติกรรมสูบบุหรี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับสูบ
สูบในร้านในตึกเลย
อ่าสูบที่ร้านเลยครับใช่
ในร้านเลย
ครับ
ซึ่งเขามีข้อกำหนดว่าห้ามสูบอยู่แล้ว
อ่าใช่
ก็สูบเพราะกูจะสูบ
ใช่ครับพี่
อ่านี่คือในกายนะลูกน้องเขานะเสร็จปุ๊บคุณทนพฤติกรรมไม่ไหวคุณทำยังไง
อ่าผมก็เลือกที่จะไปคุยกับเขาก่อนครับว่าแบบอ่าผมคงต่อสัญญาให้ไม่ได้นะเมื่อแบบหลายๆข้อเนี่ยมารวมกัน
ก็คือไม่ผ่านโปรแหละ
ใช่ใช่แต่ว่า
อ่ากี่เดือนนะก็อยู่กับเรา
ประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือนนะฮะอ่าสี่เดือนตกลงคุณไม่จ้างต่อ
ไม่จ้างต่อครับ
<laughs> พ่อกินหมดแล้วจ้า
พอไม่จ้างต่อเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
พอไม่จ้างต่อเนี่ยทางในกายก็เหมือน
หมดชามเลย แต่ของแม่ยังเหลืออีก
ต้องการให้ผมอะรับผิดชอบในส่วนนี้คือในกายอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากส่วนนี้
คอเอ้ย ก้นชาม <laughs> ขอจบคลิปแค่นี้นะค
แล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ
ะ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม
สิบนาทีแล
แล้วถ้าเกิดเป็นธรรมข้องเขาคืออะไร
วเออ จ้า
ระวังมันตกนะ
แล้วคือ
อ่ะจบคลิปแล้ว
ในกายตกลง
ระวังมัน
สิบ
กับ
ตกนะ
นาที
ผมว่า
สิบนาที
จะต้องจ่ายหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จบคลิปละ
อืม
จำนวนสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปี
เออเก่งเก่งเก่งหล่อ
ระวังมัน
โดยที่ใน
จัง
ตกนะ
กายอ่ะมาทำงานให้
ฮะ
ระวังมันตก
ผมแต่ว่า อ่า
มันเอียงดี
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ